วันนี้นะคะเราจะมาถามอาจารย์คำโบราณในละครหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะคำนี้คือคำว่ากรมพระอาลักษณ์ค่ะ
อืมกรมพระ
กรมพระอาลักษณ์แปลว่าอะไรคะอาจารย์
กรมพระอาลักษณ์เหรอครับอาลักษณ์ก็คือคนที่มีหน้าที่ในการขีดเขียนหนังสือนะครับซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้เนี่ยจำนวนน้อยมากใช่ไหมครับใครที่อ่านออกเขียนได้ก็ถือว่ามีคุณลักษณะพิเศษก็มักจะเข้ารับราชการในรั้วในวังนะครับ
ค่ะ
ลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้ว เกศแก้วพิกุลยี่สุนศรี จะโรยร้างห่างสิ้นกลิ่นมาลี จำปีเอ๋ยกี่ปีจะมาพบ
พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยท่านก็จะโปรดให้คนที่รู้หนังสือพวกนี้นะครับทำงานอยู่ในกรมเดียวกันแล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยงานขึ้นตรงต่อพระเจ้าแผ่นดินนะครับคล้ายๆกับเป็นเลขานุการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรมพระอาลักษณ์เนี่ยก็จะคอยคัดหนังสือนะครับคอยเขียนหนังสือตามคำบอกนะครับหรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือในสมัยโบราณเนี่ยเรามีอาลักษณ์ทั้งฝ่ายวังหลวงแล้วก็ฝ่ายของวังหน้านะครับซึ่งเราอาจจะรู้จักชื่ออาลักษณ์คนหนึ่งที่สำคัญก็คือพระสุนทรโวหารผู้หรือว่าสุนทรภู่ใช่ไหมครับสุนทรภู่เป็นอาลักษณ์ฝ่ายวังหน้าฝ่ายกรมพระราชวังบวร
พระอาจารย์ยังแต่งพระอภัยมณีอยู่หรือไม่
หากเป็นพระประสงค์ของพระองค์ชาย อาตมาภาพจะแต่งต่อจนจบ
สรุปแล้วก็คือกรมพระอาลักษณ์ก็จะเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่คล้ายกับกรมราชเลขานุการแล้วก็รู้หนังสือดีด้วย
ค่ะถ้าเทียบกับปัจจุบันคล้ายๆกระทรวง
นะครับ ใช่คล้ายๆกับกระทรวงศึกษาธิการใช่ครับผม
ศึกษาธิการอะไรประมาณนั้น ค่ะแต่ว่าอาจจะแบบหน้าที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ